สวัสดีค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่เว็บ สวัสดีพี่น้องทั้งโลก สวัสดีแมวบางบนกรุ๊ปรุมเฮียเด้อจ้ะ แม่เว็บมาอีกแล้ว วันนี้แม่เว็บจะมากิน ข้าวกับแกงเห็ด เห็ดเพลาะเห็ดเพาะเห็ดเพาะ เห็ดเพลาะ เห็ดเพลาะกระป๋องเห็ดเพาะกระป๋อง แล้วก็มีแคบหมูแม่เว็บทำเองค่ะ แคบหมู หมูกระจกเขาเรียกหมูกระจกกรอบๆค่ะ กรอบๆครับ แล้วก็ใส่ใบยอดมะขามกับกะเพรา เห็ดก็เห็ดกระป๋องนะคะ ไม่ใช่เห็ดสดๆ <laughs> แต่ก็กินไปเหอะเนาะ อยู่ต่างแดนแบบไหนก็กินไปเหอะ <laughs> ใบกะเพรากับ ยอดมะขามก็ อยู่ช่องฟิต ทั้งหมดนั่นแหละมีแต่ช่องฟิตทั้งหมดนั่นแหละ กินแต่ของ <laughs> สดๆ อยู่ในช่องฟิต <laughs> ก่อนจะกินก็ฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ให้แม่เว็บด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งว่ามาแล้วจ้า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปหรอกค่ะ เพราะว่า อ่านหนังสือสอบ หนังสือสอบว่า จะสอบเอาพาสปอร์ตบ้านประเทศเนเธอร์แลนด์9ครั้งแล้วยังไม่ผ่านค่ะ เก่งขนาดไหน9ครั้งค่ะ พี่น้องเอ๋ย9ครั้ง มันไม่ใช่ภาษาพ่อแม่เราเนาะเราก็ยากหน่อยเนาะ ยากมากไม่ใช่ธรรมดานะยากโคตรยากสำหรับแม่แบบ50กว่าปีเลย ไม่ใช่อายุ20 30เหมือนเขาเนาะง่ายสำหรับแม่เว็บ51ปีแล้ว ยากมาก ยากยอมรับว่าโคตรยาก ภาษาไทยแม่เว็บยังจะพูดไม่ชัดเลยนับภาษาอะไรภาษาเนเธอร์แลนด์ ภาษาอังกฤษภาษาดัตช์ภาษาดอยโอ้สุดยอดโคตร โอ้พูดมากมากินข้าวเหอะ เนี่ยมาสดร้อนๆกับแม่เว็บด้วยจ้ะ อืม เห็ดเพาะ อืม อืม ก็อร่อย แคบหมูทำเอง ข้าวสวยร้อนๆ กินง่ายอยู่ง่าย ง่ายเกิน แบบไหนก็ได้ หมูกระจกเขาเรียกหมูกระจก เข้ากันกับซดกับ แกงเห็ดเนี่ยเข้ากันดี อร่อย โอ้ไทยระเบิดระเบิดสตุมระเบิดตุม แดดออกสักพักก็ฝนแดดออกสักพักแล้วก็ฝนแล้วก็ลมแล้วก็หนาว รับสภาพไม่ทันแม่เว็บเจ็บคออยู่เนี่ย เลยอยากสดร้อนๆบายเจ็บไร พ่อแม่เราแต่ก่อนเนาะ สอนให้ลูกกินข้าวเยอะๆกับน้อยๆ <laughs> จะได้โตเร็วๆ ข้าวเยอะกับน้อยโตเร็ว ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์